สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในยุโรปนะครับนะเมื่อการลุกคืบหน้านะครับของทางด้านรัสเซียนะในยูเครนนะครับมีในทุกๆวัน แล้วก็การถอยร่นนะครับของยูเครนนะครับก็มีในทุกๆวันนะครับ เพื่อนบ้านนะรัสเซียรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน สงครามของปูตินต่อยูเครนหลอกหลอน 6 ชาติเนโต้วางแผนกำแพงโดรนนะครับยาวตลอดชายแดนรัสเซีย บรรดาชาติเนโต้นะครับกลัวสำหรับความปลอดภัยของพวกเขาทั้งหลายเองขณะที่รัสเซียระดมยิงใส่ยูเครน 6 พันธมิตรของสหรัฐนะครับบรรดาเพื่อนบ้านของรัสเซียจะสร้างกำแพงโดรน สงครามพิเศษสมัยใหม่ของเนโต้วางแผนที่จะหยุดความเป็นเจ้าโลกของปูติน บรรดาชาติเนโต้นะครับที่มีชายแดนติดรัสเซียตกลงตอนหนึ่งแผนที่จะยกระดับนะครับความปลอดภัยชายแดน สิ่งนี้ท่ามกลางคลื่นของบรรดาการโจมตีที่สดใหม่ของรัสเซียต่อยูเครน และการกำไรอาณาเขตต่างๆ บรรดาพันธมิตรยุโรปของสหรัฐจะใช้สงครามเทคโนโลยีระดับสูงสมัยใหม่ ที่จะคิดนะต่อบรรดาการยั่วยุต่างๆของรัสเซีย ลิทัวเนียนะครับได้เปิดเผยว่า 6 ชาติเนโต้จะสร้าง 1 กำแพงโดรนที่ชายแดนรัสเซีย บรรดา 6 ชาติเนโต้นั้นก็คือลิทัวเนีย รัสเวีย เอสโตเนีย ฟินแลนด์ นอร์เวย์ และโปแลนด์ กำแพงโดรนของเนโต้ต่อต้านรัสเซียกล่าวโดยนะครับแอกเน่ ไบโลไตเต้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของลิทัวเนีย ตามการโค้ดคำนะครับโดยสำนักข่าว BNS นะครับว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่อย่างสมบูรณ์หนึ่งกำแพงโดรนที่ขึงจากนอร์เวย์ถึงโปแลนด์ เป้าหมายนั้นคือที่จะใช้บรรดาเทคโนโลยีโดรนและอื่นๆ ที่จะปกป้องชายแดนต่างๆของพวกเรา ไม่เพียงแค่ด้วยโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพ บรรดานะครับระบบตรวจตราต่างๆ เท่านั้น แต่ยังได้นะครับประกอบด้วยบรรดาโดรนและเทคโนโลยีอื่นๆ อีกด้วย ซึ่งอาจจะทำให้นะพวกเราที่จะป้องกันนะต่อบรรดาการยั่วยุต่างๆ จากบรรดาประเทศที่ไม่เป็นมิตร และนะที่จะป้องกันนะการลักลอบขนของ 6 ชาตินั้นนะครับยังจะ ใช้บรรดาระบบต่อต้านโดรนต่างๆนะที่จะหยุดนะครับบรรดา UAV นะครับพวกพาหนะไร้คนขับที่ถูกปล่อยโดยรัสเซียนะครับอีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่มีกรอบเวลาที่ได้ถูกจัดเตรียมต่อว่าเมื่อไรนะครับที่กำแพงโดรนเนี่ยจะปรากฏขึ้นมา การตัดสินใจของกลุ่มทางทหารที่นำโดยสหรัฐได้มาภายหลังการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเป็นครั้งแรกนะครับที่ไม่เคยมีมาก่อนของรัสเซีย ระยะแรกของการซ้อมรบนั้นนะครับได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 20 พฤษภาคม ซึ่งรวมถึงการเตรียมความพร้อมนะครับและการใช้ของบรรดาอาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ในเขตทหารทางตอนใต้ใกล้ยูเครน เครมลินนะครับได้กล่าวว่าการซ้อมรบนั้นเป็นหนึ่งการโต้ตอบนะต่อบรรดา ถ้อยแถลงการนะที่ยั่วยุของตะวันตกต่อรัสเซียนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับฝรั่งเศสได้กำลังสนับสนุนการใช้ของทหารเนโต้ที่มีโอกาสความเป็นไปได้ในยูเครน ในเดือนเมษายนนะครับประธานาธิบดีโปแลนด์นะครับได้กล่าวว่าวอร์ซอได้มีความพร้อมนะครับที่จะเป็นเจ้าบ้านนิวเคลียร์ของบรรดาสมาชิกอื่นๆของกลุ่มนะครับเป็นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ย ก็ดูเหมือนมีการเตรียมความพร้อมนะครับในสงครามใหญ่จริงๆอ่ะนะเพราะว่า 6 ชาตินะครับที่ มีพื้นที่ใกล้ๆกับรัสเซียนะครับที่ถัดมาจากยูเครนเนี่ยก็เริ่มเตรียมแผนนะป้องกันตัวเองแล้วก็เรียกว่าเตรียมสร้างกำแพงโดรนนะครับตลอด ชายแดนรัสเซียนะที่ร่วมกันนั่นเองนะ6ชาตินั้นก็มีนะลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย ฟินแลนด์ นอร์เวย์ แล้วก็โปแลนด์นะครับนะตัวตึงทั้งนั้นเลยนะ ที่ออกมาพูดบ่อยนะที่ได้ยินบ่อยเนี่ยนะครับอย่างลิทัวเนียนะครับ อย่างโปแลนด์นะครับเอสโตเนียด้วยเนี่ยนะได้ยินบ่อยนะตอนนี้ก็เริ่มหวาดกลัวเหมือนกันนะเพราะว่าการลุกคืบของรัสเซียเนี่ยก็คืบหน้าในทุกวันนะยูเครนก็เสียดินแดนมากขึ้นเรื่อยๆก็กลัวว่าวันหนึ่งนะครับยูเครนเนี่ยพ่ายแพ้ล้มเหลวเนี่ยก็จะมาถึงตนเองนั่นเองนะหมายถึง ชาติเนโต้เหล่านี้นะครับที่มีชายแดนเนี่ยติดกับทางด้านรัสเซียนะครับก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ